ครับ สวัสดีครับอ่าผมชื่อชินวุฒิสุธีรพันธ์นะครับ อายุ สามสิบแปด ปีครับอ่าตรงเนี้ยครับก็คือพอดีเป็นเพื่อนแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเพื่อนทราบอะนะครับว่าผมเนี่ยเป็นโรคเกาต์อยู่ มันก็จะปวดนะครับ ปวดบริเวณข้อนิ้วโป้งนะครับ ลามมาจนถึงเลยข้อเท้ามาเลยครับ รุนแรงมากครับ เพราะว่าถ้าคนคนที่เคยปวดเกาต์เนี่ยจะทราบนะครับว่ามันรุนแรงจนบางทีถึงขั้นเนี่ยเราเดินไม่ได้เลยครับ บอกตามตรงก็คือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นเนี่ยช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรานึกว่าเราเป็นรองช้ำตลอดครับ ก็ตอนที่เราเข้าใจว่าเป็นรองช้ำอะนะครับ เราก็จะเจ็บบริเวณนี้ครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นเท้านะครับ อันนี้เราจะเจ็บตรงนี้ครับ ช่วงใต้เนี้ยมันจะเจ็บแบบว่าเวลาทุกครั้งที่เราเดินอ่ะมันก็จะเจ็บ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  ก็อาศัยว่า เอ่อไปซื้อยาตามร้านยาทานนะครับ แล้วก็ก็หายนะครับ หายแต่ว่าก็จะกลับมาเป็นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเป็นแล้วมันไม่หายครับ ทานยาแล้วมันไม่หายทีนี้ เราก็เลยไปให้หมอตรวจนะครับ ทีนี้พอหมอตรวจปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าค่ายูริกเราเนี่ยมันเกินมาเป็น แปดจุดแปด เลยครับ โดยที่หมอเขาแจ้งว่าเกินมาสูงมากนะครับ แล้วก็ตอนนั้นหลังจากนั้นเนี่ยหมอเขาก็รักษาด้วยการให้ทานยา หลังจากทานรีนิวแล้วเนี่ยจะว่าเวอร์ก็เวอร์นะครับ เพราะว่าผมทานไปเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเนี่ยอาการปวดมันเบาลงไปเลยครับ แล้วก็เราไม่ได้แบบทรมานเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยปวด มันเบาแบบมันมันหายปวดอะมันไม่ทรมาน จากที่เพื่อนให้มาใช้เนี่ยประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็เราทานเช้าเย็นเนาะตามที่เพื่อนแนะนำนะครับ ก็กดสี่ปั๊มเช้าก่อนออกมาทำงานสี่ปั๊มเย็นก่อนนอนสี่ปั๊ม แต่ว่าตอนตอนแรกอะบอกตรงๆว่าก็ไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่ แต่ว่าพอดีมันปวดพอดีวันนั้น ก็เลยก็เลยกดดูก็เราก็เลยเลยเห็นผลว่าแบบโอ้ดีจริงตอนนี้ไม่ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกปวดเกาแล้วนะครับ ใช้ใช้ชีวิตได้ปกติหลังจากได้ได้ได้ลองทานครั้งแรกแล้วก็เห็นผลลัพธ์แล้วก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้น ทุกวันนี้ก็ปั๊มทุกวันครับเช้าเย็น คือคือผมผมเองเนาะก็เป็นคนที่เคยปวดเกามาก่อน แล้วก็เข้าใจครับว่าคนเราอ่ะเวลามันเจ็บมันเจ็บมันอะไรขึ้นมาครับ มันอยากหายมากกว่า เวลาที่เราไปซื้อสินค้าตัวไหนมาทานเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจเนาะว่าเอ้ยมันจะช่วยเราได้จริงๆไหมนะครับ ถ้าผมผมอยากแนะนำก็คืออยากให้ลองเปิดใจดูครับว่าขวดแรกเนี่ยลองทานดู